ครับน้าปานครับเป็นไงบ้างครับกับการมาคุมทีมปัตตานี เอฟ ซี
รู้สึกเหมือนเหมือนมากลับมาบ้านเก่าเพราะเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยมาเป็นนักบอลที่นี่
ครับ อืม
แล้วเคยทำปัตตานีให้เป็นแชมป์เขตเก้า
ครับ
และตอนนี้ในฐานะโค้ชผมก็อยากจะทำให้ได้เช่นนั้นเหมือนกลับมาอยู่บ้าน
ครับผม
นะไปเจอเพื่อนเก่าเพื่อนอะไรหลายๆคนมีความสุขด้วย
อืม แล้วบอลโซนใต้เนี่ยถือว่าเป็นโซนที่ ยากอีกหนึ่งโซนนะรู้สึกยังไงครับกับการมาคุมปัตตานีครั้งนี้
ทุกทีมอ่ะแข็งแกร่งทุกทีมนะฮะอยู่ที่เราว่าจะพัฒนาทีมให้มากขึ้นแค่ไหนบอลโซนใต้เนี่ยบอกได้เลยว่า เป็นบอลที่เทคนิคดี
ครับ
นะฮะ กินกันยากแต่ละทีมเนี่ยไม่ไม่ต่างกันเท่าไหร่
ครับ ครับผม
นะอยู่ที่จังหวะของฟุตบอลนะครับ
กดดันไหมครับกับการมาคุมปัตตานี เอฟ ซี
ถ้าการคนเป็นโค้ช การคุมทีมทุกทีมกดดันแต่ว่า เพื่อนร่วมงานกับผู้บริหารทีมเนี่ยทำให้ผมไม่กดดันเลยผมรู้สึก
ครับ
มีความสุขและสบายๆมาก
ส่วนตัวได้วางเป้าหมายกับทีมนี้ไว้ไหมครับ
ก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับ
ครับผม
นะฮะจะทำให้ดีที่สุด
ฝากอะไรถึงแฟนบอลปัตตานีหน่อยครับไหนๆก็มาเป็นโค้ชปัตตานีแล้ว
ก็อย่างที่ว่านะเหมือนกลับมาบ้าน
ครับ
อยากให้ คนปัตตานีกลับมาดูฟุตบอลเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจกับ
ครับ
เด็กๆนะฮะแล้วเราจะได้ประสบผลสำเร็จด้วยกัน
ครับผมขอบคุณมากครับน้าปาน
ครับ